เก้านะคะ กันยายนค่ะสองห้าหกแปดค่ะนี่ค่ะ เราลุยอีกแล้ว คุณฝรั่งบ้านสวนทรงรักนี่ค่ะ มีหนุ่มน้อยคุณเชียนนี่แหละช่วยเหลือเรานี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะกั้น จะกั้นนี่ค่ะ สุดยอดแล้วเราสแลนมาแล้วค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะลุยค่ะ เดี๋ยวบ้านสวนทรงรักจะลุยเองนะคะ นี่ ตอนนี้ให้คุณแม่เป็นคนถ่ายให้ แม่จับดีๆเด้อนั่นแหละ แม่ก็ส่องไปเลยนี่ค่ะ เรากำลังจะกลบสแลนของเรา คุณเชียนเราสวัสดีทุกคนก่อน สวัสดีค่ะ เย้เราอยู่กับธรรมชาติเรามีความสุขมาก ตอนนี้เรากำลังลุยแล้วค่ะ ลุยเพื่อที่จะกั้นสแลนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเชียนต้องคุณเชียนเอาอันนี้ออกให้พี่ก่อน เอาเอาเข็นไปไว้ที่นู่นเลยค่ะ นี่ค่ะ เรากำลังจะช่วยกันนะคะ เพื่อที่จะกั้นสแลนเพราะว่าปลาของเราจะออกจากสระโน้นโชว์ไปที่สระน้ำนู่นนะคะสระน้ำของเราที่ คือมันล้นเนาะก็เหมือนที่เราอธิบายไปแล้วแหละว่า เป็นธรรมชาติการที่ เอ่อธรรมชาติ เขาจะล้นมันก็ต้องเตรียมพร้อมเนาะแต่เราเตรียมพร้อมที่สระแล้ว แต่ที่นี่เราไม่ได้เตรียมพร้อม ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะเจ้าบอกว่า พระเจ้าจะมาแบบขโมย แต่เราจะไม่รอวันนั้นแต่เราจะทำแล้วนี่ปลาเราจะไม่หาย <laughs> ปลาเราจะไม่หายนี่ค่ะดูนะคะ บ้านสวนทรงรัก เป็นอะไรที่แบบว่าพระเจ้าให้สติปัญญาเนาะใช่ไหมแม่
พระเจ้าให้สติปัญญาและสุขภาพที่แข็งแรงดูสิ
พระเจ้าให้สติปัญญา เห็นไหมนี่
ขุดดินโอ้โห โอ้โห
ดู ดูบ้านสวนอะแม่ดูเห็นไหมนี่
แรงยังก็ผู้ชายยังไม่เท่าเลยน่ะ
นี่เห็นไหมคะ
<laughs>
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวสิ่งใด
ดูชุด ดูชุดคนทำสวนนะคะ
ดูชุดคนทำสวน
แบบไม่ได้ตั้งใจค่ะเนี่ยสุดยอด
ยิ่งเมื่อวาน ยิ่งเมื่อวานเห็นลื่นล้มด้วย โอ้โห
อยู่ทุกสถานการณ์ เมื่อวานชุดนอนค่ะ วันนี้ชุดอะไรก็ไม่รู้ดูเอานะคะ
<laughs>
สุดยอดค่ะ ไม่มีชาวสวนที่ไหนเป็นแบบนี้หรอก
มีผู้ช่วยค่ะ
ชุดเอ่อ ชุดอะไรนะ
มีผู้ช่วยค่ะ
ชุด holiday แต่ไม่ holiday พระเจ้าใช้ทุกเอ่อทุกเวลาที่พระเจ้ามาทันเสมอ
<laughs> อาเมนอาเมน
จริงๆ
อาเมนอาเมน
พระเจ้ามาทันเสมอเราไม่เลือกสถานการณ์ เราไม่เลือกเวลาจริง
อาเมน
เห็นไหมคะ เดี๋ยวตรงนี้เอาเอาไว้คุณเชียนมาตัด
น้ำมาท่วมจน
แล้วก็คุณเชียนต่อเลยเด้อ
น้ำมาถึงนี่เลย
เพราะมันต้องตัดนั่นแหละแม่
น้ำมาถึงนี่เลยค่ะ
มันต้องตัดต้นไอ้นี่ก่อน
อืม
นี่ค่ะ
มาถึงนี่เลย
ก็พระเจ้าอวยพรให้เรามีสติปัญญาแล้วเราก็ ถ้าไม่กั้นเขาก็ออกถูกไหมอ่ะ ทีนี้เราก็ต้องกั้นเพื่อที่ เขาจะได้อยู่กับเราปลาเราจะได้ไม่หาย
โอเคค่ะ
ค่ะ แป๊บหนึ่ง อู้ดู
อุ๊ย
โอ้โห แป๊บหนึ่งนะคะ นี่แหละแป๊บหนึ่ง ขอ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  ค่ะ เทคนิค เทคนิคบ้านสวนแป๊บหนึ่งนะคะ เอาแม่ถอย ปุ๊บ นี่ค่ะ ปึ๊บ นี่แหละ โชว์โชว์โชว์ นั่นแหละ
อืม อืม
เห็นไหมคะสวยไหมคะ
สวย
สวยมากเลยค่ะ
สวย ขุดได้เต็มจอบเลย
สวยงามเลยค่ะนี่
อืม
เดี๋ยวมันจะหัก
อืม
อู้ นี่ค่ะเอานู่หลุด
เหมือนไป <laughs>
มันมีรากเยอะ
อืมอือ
โอเคนี่ค่ะ
อือ อือ
แล้วก็ นี่ค่ะ อือ นี่ค่ะ เพื่อนต่อตรงนี้นะครับเดี๋ยวตัดไอ้ต้นนี้พี่ด้วย เพราะว่ามัน มันเอ่อเอาแม่รอแป๊บนึง มันต้องขุดให้มัน นี่แหละ เห็นไหมอ่ะต้นมันอยู่ข้างล่างอ่ะ ตัดออกเลยเดี๋ยวมันเกิดเองมันจะเกิด ถ้ามันไม่เกิดก็ทิ้งไปเลย เพราะปลูกมาหลายปีแล้วยังไม่ได้กินเลยแก้วมังกรเนี่ย
มันมันร่ม มันต้องมีแดด
เนี่ยนี่เทียน
ใช่ใช่มันร่มไง
ใช่ร่มมันอยู่ตรง คือพืชผักเกษตรเราเยอะอะเนาะ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่า เขาไม่ได้โดนสังเคราะห์แสงเขาก็เลยไม่โต
อืม
เขาเลยไม่ออกดอกให้เราได้กิน ไม่เป็นไร ตามนั้น โอเคค่ะขอตัว ลุยทำงานก่อนนะคะคุณเชียน bye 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 สวัสดีค่ะพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะบ้านสวนทรงรักลุยลุยลุย ทุกสถานการณ์เอเมน พระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะนี่คุณแม่ช่วยถ่ายวิดีโอสวัสดีค่ะ bye bye สวัสดีค่ะ